เรื่องเมื่อคืนนี้นายต้องรับผิดชอบ ตุ้ม จบเลย จบเฮ เมื่อวันหลังที่ออกจากบ้านฉันไปแถวๆโรงเรียนจี้เตา ออกจากบ้านมาน่ะก็ไม่ยากเท่าไหร่ คราวนี้กะจะหนีมาสักเดือน เอาให้คุณพ่อเลิกวุ่นวายกับฉันสักทีและนั้นไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ป้องกัน เพราะนอกจากประโยชน์ขั้นพื้นฐานแล้ว ผลิตภัณฑ์ป้องกันยังสามารถลดความน่าจะเป็นการแพร่กระจายของโรคบางชนิดได้อย่างมาก อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อ๋ออะไรของนาย ทำไมไม่รู้เรื่องแบบนี้ นายเป็นแฟนซูเชียหรือเปล่า เกี่ยวอะไรกันน่ะก็เกี่ยวนะสิ หรือว่าพวกนายไม่ได้ใช้ ไม่เห็นต้องใช้เลย มีเรื่องอะไรให้ต้องใช้ ฮะ พวกนายไม่เคยทำกันเหรอ <laughs> เอาอีกเอาอีกอย่าให้เหลือ นี่คือเรื่องสนุกที่นายพูดถึงน่ะเหรอ บ้าเอ้ยสายตาที่มองเมื่อกี้เหมือนว่าจะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับฉันจริงๆ ที่แท้ก็จะเล่นบอลน้ำนี่เอง <laughs> ผมยังเล่นแบบนี้มานานแล้วล่ะ ไอ้เจ้ามันอุปกรณ์คุมกำเนิดเนี่ย ใช้ได้เลยแฮะ ไม่นึกเลยว่าจะสนุกขนาดนี้คำพูดของนายทำให้เข้าใจผิดนี่นะ ฉันรับไม่ได้อาการเมาแล้วคุมตัวเองไม่อยู่ของตัวเองจริงๆ แบบนี้จะไปคู่ควรกับคนที่ฉันรักได้ยังไงเนี่ย ดีนะที่เมื่อคืนน่ะไม่ทำอะไรพลาดไป โหตอบสนองได้ไร้เดียงสาสุดๆ เดี๋ยวก่อน คนที่รักคืออะไร นายมีแฟนแล้วเหรอ ก็ใช่นะสิ ไม่รู้เรื่องหรือไง เขาเป็นแฟนของเยซูเชียนานแล้วนี่นะ ว่าไงนะ เยซูเชียเหรอ ตั้งนานแล้ว <laughs> เดี๋ยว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 บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ สมุด สมุดอยู่ไหน เอาละเริ่มได้ ไปไหนแล้วล่ะเฉินเฟินลากเสินลู่ยิงอ่ะ ไปแล้วล่ะคาดว่าน่าจะกลับบ้านอ้ายฉันยังไม่ได้ถามเรื่องเฉินเฟินกับเยซูเชียวเลย หนีไปได้ไงนะ ฉันจะตามไปถามไม่รู้เรื่อง ไม่ได้นะโมย่า เธอไม่ได้ส่งงานมาสักพักแล้ว ถ้าไม่ได้เขียนฉบับร่าง คนอ่านกดเธอตายแน่ ห้องข้างๆ รอดแล้วทำบ้าอะไรของนาย อยู่ดีๆก็ลากฉันมาทำไมเนี่ย ตกใจหมด ขอโทษครับ ผมเคยโกหกที่บอกว่าคบกับซูเชีย <laughs> ยอมรับจนได้สินะ ฉันยังคิดอยู่เลยว่า ถ้านายไม่ยอมพูดความจริง ฉันจะทำยังไงกับนายดี ฮะ ถ้านายคบกับซูเชียจริงๆ คงไม่รักษาพรหมจรรย์ไว้ขนาดนี้หรอกนะ บวกกับอาการที่โมย่าแสดงออกมานะ ต่อให้โง่กว่านี้ก็ยังดูออกเลย <laughs> ก็แค่หลุดนิดหน่อยอ่ะ ผู้ชายอย่างฉันอ่ะจะบ้าตาย ซูเชียอยากให้ฉันดูแลสินลู่ยิง แค่เป็นแฟนกันน่ะน่าจะง่ายขึ้น หรือว่านายชอบซูเชียจริงๆ แต่ว่านายมันปลอด ชีวิตนี้คงไม่สารภาพละสินะ เออ วันก่อนฉันสารภาพกับซูเชีย ตอนนี้เราเป็นแฟนกันแล้วนะ <coughs> เปลี่ยนเรื่องกันเถอะ คุณหนีออกจากบ้านมาทำไมคงไม่ใช่เพราะเริ่มคืนใช่ไหมทำไมคิดอย่างนั้นล่ะ จะว่ายังไงดีล่ะฉันรู้สึกมาตลอดว่าถึงแม้คุณหนูจะดูหัวรื้อแต่ก็ไม่ใช่คนที่เด็ดเดี่ยวขนาดนั้น หนีออกจากบ้านก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องคิดแล้วทำได้เลยหรอกนะคุณต้องคิดมาพักใหญ่แล้วล่ะจนกระทั่งทนไม่ไหวต้องหนีออกมาเองก็ใช่ เพราะต่อให้ฉันอยู่แต่บ้านรั่วหญิงก็ไม่ฟื้นขึ้นมาหรอก หมายความว่าที่สวนรั่วหญิงไม่ฟื้นขึ้นมาเป็นเพราะครอบครัวนั่นหรอใช่ ทั้งคุณพ่อสันร้านแล้วก็เสีย ต่างก็ประคบประหงมเธอจนเกินไปนี่แหละเหตุผลที่เธอไม่ยอมฟื้นขึ้นมา ลู่ยิงเป็นคนขี้กลัวตั้งแต่เด็กและคอยหลบอยู่หลังฉันเสมอ ถ้าต้องคุยกับคนแปลกหน้าฉันก็ต้องเป็นสื่อกลางตลอด ถ้าลู่ยิงกลัวคนแปลกหน้าก็แค่กำจัดคนพวกนั้นซิคุณพ่อกับเสินหลานรักเราเกินไปซึ่งทำให้คนขี้กลัวอย่างเสินลู่ยิงปรับตัวเข้าสู่โหมดป้องกันตัวมักจะมีวิธีป้องกันแปลกๆคุณหนูจะมาถึงภายใน10 นาทีเคลียร์คนในสวนสนุกออกให้หมด จนอายุได้5-6 ขวบฉันก็ได้นำความรู้สึกทั้งภาคภูมิใจและความรับผิดชอบต่อพี่สาวคอยเป็นเกราะป้องกันให้พี่ตลอดเธอกลัวอะไรฉันจะบังสิ่งนั้นตั้งแต่เรียนประถมฉันก็รู้สึกว่าวิธีนี้ไม่ถูกต้องเท่าไหร่ หลายคนก็เคยเป็นคนขี้กลัวสมัยเรียนอนุบาลแต่พออายุมากขึ้นก็หายไปเองฉันสามารถพูดคุยกับคนอื่นได้ปกติ แต่โรยิงไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย จนสุดท้ายฉันก็ต้องสอนให้เธอรู้จักการสื่อสารกับเพื่อนคนอื่นฉันสอนเธอตอนเราไปเรียนด้วยกันไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรเราก็เอาอยู่ถ้าแผนนี้สำเร็จโรยิงคงไปไหนมาไหนได้โดยไม่กลัวใครแต่ พอโดนลักพาตัวเสียก่อนแผนฉันเลยไม่สำเร็จ อ๋อขอโทษนะไม่เป็นไรนะเราต้องเจอความเป็นความตายเป็นธรรมดาฉันทำใจแล้วล่ะ หลังจากที่ฉันฟื้นแล้วพบว่าตัวเองอยู่ในร่างของเสินลู่หญิงฉันก็เพิ่งรู้ว่าหลังที่ฉันตายคุณพ่อกับเสินหรานดูแลเสินลู่หญิงเข้มงวดซะยิ่งกว่าเดิมซะอีกก่อนหน้านั้น1 ปีเธอเคยพูดว่าไม่อยากไปโรงเรียนคุณพ่อก็ทำเรื่องให้เธอ drop เรียนไม่มีความคิดจะปฏิเสธเลยแม้แต่น้อย ฉันถามคุณพ่อว่าไม่กลัวเธอเสียอนาคตหรอเขากลับตอบว่า ไม่เห็นต้องให้เธอลำบากอะไรเลยเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยให้ลูกได้ฉันมีเงินพอที่จะให้ลูกใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองอยากจะเป็นขอแค่เธอแข็งแรงและมีความสุข ต่อให้ตานั่นน่ะจะรวยแค่ไหนก็ไม่ควรเลี้ยงลูกแบบนี้มันไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินหรอกแต่มันเป็นเรื่องการเลี้ยงลูกให้เติบโตแต่ตาแก่นั่นน่ะก็ไม่เข้าใจ โอ๊ยแต่ละคนน่ะแม่งน่าโมโหชิบหายเฮ้ยเฮ้ยนายทำอะไรของนาย เปล่าฉันแค่คิดว่าโลกใบนี้มีพ่อแม่หลายแบบจริงๆ ถ้างั้นที่คุณออกจากบ้านครั้งนี้เพราะพ่อคุณน่ะยุ่งกับมอไซค์คุณหรือเปล่านั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่ง อีกเหตุผลที่ฉันคิดว่าคุณพ่อรักคนอื่นคอยเอาใจใส่ลูกหญิง เมื่อก่อนเธอขี้กลัวและคอยหลบหลังฉันพอโตมาก็ไม่ยอมออกไปไหนแต่ตอนนี้ ตอนที่ฉันฟื้นส่วนลูกหญิงก็แต่หลับไหลไม่ตื่นขึ้นมา อ๋อแบบนี้นี่เอง แต่ยังไงซูเชียก็เป็นห่วงเธอมากนะบอกเธอหน่อยดีกว่าว่าเธอปลอดภัยดีไม่นะอย่าบอกพวกเขานะ ถ้าพวกเขารู้เขาต้องรับพาตัวฉันไปแน่อย่าบอกเขานะ แล้วตั้งใจจะบอกเมื่อไรตั้งหลายวันน่ะจะไปอยู่ที่ไหนขอคิดก่อนละกันระหว่างนี้ฉันจะอยู่ห้องนายไปก่อน ช่วงนี้ฉันจะหาวิธีให้สวนเลือดยิงฟื้นขึ้นมาให้ได้ เหรอ ขอไปซื้อของกันนะต้องทำกับข้าวแล้ว เร็วๆล่ะที่ไปรีบมาฉันหิวแล้ว เอาเหรอผมเอง เยซูเชีย ผมเจอตัวสวนลูกเหยียดแล้วเขาอยู่ห้องของผมตอนนี้ คุณบอกสลามมาพาตัวเธอกลับไปเถอะ อิ่มมากพอใจไหมครับคุณหนูยาย ก็ธรรมดานะไม่ต่างจากที่เชฟที่บ้านทำให้กินเรากินเยอะเพื่อ ขอบคุณที่ชมครับในเมื่อ กินอิ่มแล้วจะได้กลับดีๆเกดิงกลับเหรอกลับอะไร พี่เหยียดคุณหนู ซูเชียสลานมาที่นี่ได้ยังไง นายทรยศฉัน คุณหนูดีจังค่ะที่ไม่เป็นอะไรไม่ต้องเป็นห่วงนะฉันดูแลมาอย่างดีอ้ายน่ารำคาญชะมัด ฉันเชื่อนาย อ๋อ เยซูเชีย รางวัลนะขอบคุณนะ นี่ตรงนั้นน่ะจะมากไปล่ะนะหาเรื่องให้ฉันแล้วยังจะมาสวีทกันอีก อย่าโทษผมเลยนะครับ หุบปากนายจะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยทำเพื่อฉันกูฉันไม่เป็นอะไรใช่ไหมฉันอยู่ในนี้มันจะอันตรายได้ยังไงไม่ใช่แบบนั้น เมื่อกี้ผมบอกว่าผมทำเพื่อตัวเองต่างหากล่ะอ้าย ได้อยู่ห้องคนเดียวกับเพื่อนแฟนตัวเองก็คุ้มแล้วไม่ใช่หรอถ้าไม่ใช่นายท่านแนะนำผมจะสำเร็จได้ยังไง นายมันนายนี่นะแต่อย่างนี้ก็จะรบกวนคุณเสินร้านด้วยนะครับโอเคค่ะ คุณเฉินฟันคะเรื่องนี้ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะไม่นึกเลยว่าคุณจะช่วยหาคุณหนูจนเจอได้แล้วไม่รู้ว่าจะช่วยเชยคุณยังไงหากอนาคตมีอะไรให้ฉันรับใช้ก็บอกได้นะคะคุณเสินหลานใจดีผมจะน้อมรับไว้นะครับ เขามาขายฉันเพื่อเอาใจแฟนกับเสินร้านฉันทนไม่ไหวแล้วนะ กลับกันเถอะนะคะคุณหนูฉันไม่อยากไปปล่อยเดี๋ยวนี้นะเสินร้านไอ้บ้าเฉินเฟินคนทรยศนายต้องชดใช้คุณจะทำอะไร ซูเชียฟังฉันนะนายเนี่ยนายนี่ ตรงไหนนี่มันมีขี้กากล่ะ ฮะ